ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนะมื้อนี้สิพามาหาดอกกระเจียว ฤดูกาลนี้ก็ต้องดอกกระเจียวแดง นี่นี่นี่อีหล่า นี่นี่นี่สามสี่ดอกพุ่น
สองดอก
พี่ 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 มาเบิ่งนำหน้าพี่ นี่ดอก
นี่นะคะ
นี่ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแดงจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม สวยๆ
ก็มีนะคะ
ดึง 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 ดอกกระเจียวแดงนี่มันอ่อน เดี๋ยวน้ายังไปเอาเด้อ ดอกสองดอกนะ อีหล่าก็หาเห็นสองดอก สาวผู้ไทย นี่
กระเจียวนี่
กระเจียว
เฮ็ดจังไหนมันค่อยออก เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ยืนหนึ่งก็มีนะคะ
นี่ ซุมนี้ก็แม่นนี่ ซุมนี้คือยังไม่โผล่ดิน
สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาเอาดอกกระเจียว
นี่ ตัวนี้แหละแห้งแซ่บเลย ลูกอีสานสิรู้ดี
แมงจออันนี้ก็มี แมงจอเบิดแล้ว หม่องนั่นก็มี
หม่องใด
นี่หม่องนี่ เอาได้บ่เนี่ย หม่องนี้ไหม
หม่องใด เดี๋ยวน้ายังไปเจาะเอา มันเอายากตัว นี่ สวยๆ สวยงาม
เดียวมีเยอะนะคะ บาย
พาหลานมาฝึก
เก็บต่อ
อีหล่ามาพี่มา
บ่ละสิ อีหล่าสิหาต่อ
สวยๆ
แค่บ่ต้องเลย นี่เที่ยวไก่กันเลย
นี่ สวย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาหาหน่อ
เก็บ เก็บ หนึ่งที่มีสี่ดอก ไสอีหล่าเห็นอยู่ไส
อยู่พุ่นกับอยู่พุ่นอีก เนี่ย ตรงนึงนะคะ ได้ใหญ่
เก็บไว้
สวยด้วย
พอดีมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เลยบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเซอ
ใหญ่นะคะ ดูพี่เขา พี่เขาจะเก็บ
เออ โอ้ย ตำไม้ โอ้ย นี่ นี่ อีหล่าหาเห็น อีหล่าหาเห็นจักดอก
แต่อีกดอกหนึ่งมัน
นี่ โอ้ งามงามงามดอกนี่
อีกดอกหนึ่งมันเหี่ยแล้วเด้นะแค่เนี่ย มันเหี่ยนะแค่
ครับ
นี่มันเหี่ย แล้วอีกดอกนี้เอาได้ปะเนี่ย
ได้ดอกนั่นเลยให้งาม อีหล่าคือหาเก่งแท้ นี่
พวกเรากำลังมาหานี่นะคะ
สองดอก
สวัสดีค่ะพวกเรามาหา
สองดอกงามๆ
หาก่อนหาก่อนหาก่อน
บรรยากาศรอบๆอันนี้เป็นรถเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพิ่น
เดี๋ยว วิดีโอมันจะจบก่อน
มาดูแลความปลอดภัย
ก็จะมาเยอะเพลง
บรรยากาศก็จะเป็นป่าแท้ๆ บ่แม่นปลอมป่าเด้ ป่าแท้ๆนี่ล่ะ
เสร็จแล้ว
เห็นอีกแล้วอีหล่า โอ้อีหล่าคือหาเก่งนะวะ นี่ดอกหนึ่ง ครับ นี่
ดอกกระเจียวดอกกระเจียวดอกกระเจียวดอก
หาต่ออีหล่าหาต่อ ใกล้สิพอกิน ครบแล้ว
แม่นี่ปะเนี่ยตัวน้อยๆ
เนยนั่นละละอีหล่านี่นี่
เรามองเห็นเนอะ
นี่นี่
หายตาเลยดี บักนี่ผีบ้า
บักโล
สวัสดีค่ะพวกเราจะมาหาดอกกระเจียวนะคะ สวัสดีค่ะพวกเราหาดอกกระเจียวไอ้ฮีโร่ ฮีโร่มา หาพวกเราใครอยาก
กำลังงามเลย
เอาไปเลี้ยงนะคะ หาดอกกระเจียว
ไปหาต่อ นี่
หาต่อนะคะ
สาวผู้ไทยไง
ไปขี้ว่ะ ดอกนี้แก่
พี่เขาไปขี้มา
แกว่าอีล่าหางะหาเห็นนะ อีล่าเคฟมันหามิแต่ตัวงามๆ
พี่ล่ะ ไปป้านั่นพี่ล่ะสิเห็น หุ่นทั้งเรื่องหุ่น
ป่านี้มันออกเป็นหมู่เลย ขึ้นไปหยังทั้งเฮิง อยู่ผุ่นป่าไม้จ้ะ
ฮีโร่มาไหม
นี่เจออีละดอกนึงนี่นี่นี่
มาอีล่าเอาเอง
สวยสวย อันนี้จิ้มเอา ได้แล้วบ่สิเลยนะ อี เบิ่งเพิ่นเอา
สวยอยู่อย่าเอ็ดเด้อเขาเบิ่งแม่เอามา
ก็โอเคฮะกินได้แซ่บคือเก่า
โอ้คือมองไม่เห็นเนี่ยเอาได้
นี่นี่นี่เห็นบ่คือมองไม่เห็น
เอาได้บ่เนี่ย
เอา
ได้ได้โอ้ยงามแต่อีหลาอีหลางาม
อีหลายางมาเออหล่ะมอง
ที่
หล่ะยางมามองนี่มอง อู้คือบ่ เก็บอันนี้ไปใส่กล้องเขาแน่เนี่ย
อีหยัง
อันนี้
ปีกแมงทับอีหลาก็ใส่เสื้ออีหลาไว้ติล่ะ
ว่าไม่เก็บ
ได้อยู่บ่น่ะ
ได้
เยอะหาดได้
มีรับประกัน
นี่
คือว่าขึ้นไปทั้ง
เอาอีหลาก็ต้องเบิ่งทางนี้นำ
สวยงามคือเขียว
มันยังสิเห็น
มีแมงกิน แมงกินเนี่ยถือว่า ไร้สารพิษ ปกติมันก็มีแต่สารพิษอยู่แล้วอยู่พี่ มีแต่เพิ่นนำมาฉีดเนาะ
เบิ่งอีก
ไปหาต่อ
ตาอีหลาดีอยู่
มีตรงยาน มากระเทียน3ดอกละ
กระทำเอง อีหลาระวังน้ำเด้อ
ผู้อำนวยความสะดวกให้แก่เราวันนี้
นี่กระเจียวสีขาว
<laughs> นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งดอกกระเจียวขาวกะ
นี่คือบ่เอาเนี่ย นะแค่ครับ
นี่ ครับ
เนี่ย คือว่าเห็น
นี่
เขาคีบยัง
เดี๋ยวไปเห็นตะปลายดอกกระเจียวขาวนะ
อยู่ใกล้ๆผ่านว่าเอา โอเค เสียววะเนี่ย
เอาหยัง
กล้องเดียวนี่บ่เนี่ย
เอาหยัง เดี๋ยวเอาดอกนี้กับหน้าก็นี่นี่นี่ดอกนี่ แล้วก็ล้างหน้านี่ดอกนึงนี่
เอาถ้าเราจักว่าเลยอ่อนแล้วแก่วะ
แล้วก็อยุพูนอีกดอกนึงพูนพูน
นี่ดอกกระเจียวสีขาวแม่นบ่เนี่ย
เอาถือ
ดอกกระเจียวสีขาว
น่ะสีชมพู ถือ
มาเอาพี่ ได้แล้วบ่อีหลาเอาได้แล้วบ่
เตี้ยมันเท่าละ
ว่าท่านไม่ได้
พี่มองมันอ่อนน่ะ
สีขาวแหม
สีขาวเดี๋ยวให้หน้าอันเดี๋ยวให้เสาขี้เมา มีดไปจี้เมา ดอกหนึ่ง
นี่อีกแล้วผู้ใดไม่เหยียบมันมุนเหมือนเลย
อุ้ยหลาเคยเห็นดอกงามเลยอย่าพึ่งเด้อ เดี๋ยวว่าเห็นอีหลาเห็นเสย
เห็นละกะ
มีเห็นได้ดอกกันนะพี่
กันเห็นละ
เห็นดอก ได้เลยวะ อี
หักซ้ำ
เนี่ยโอ้
เคละเอ็ดน่ะ
เอาคือเก้า
แค่นี้ได้อีกดอกหนึ่ง
นั่นแล้ว นี่เต้ดอก ดอกกระเจียว นี่
อ่ะนะแค่ โอเค
อย่างอีหลาได้ดอกหนึ่งบ่
ฮะ ได้
ดอกกระเจียวขาวเขาก็ได้
ฮะ
นั่นอีหลาไปแม่ปัวมาอยู่นั่น อีหลาว่าหิวน้ำนี่ดอกหนึ่ง
ตัดหลายอยู่
นั่นนั่น
เพราะฮะสามสี่ต้นมันต้นหนึ่งล่าน้ำน่ะ
กกใหญ่บ่
ว่ายกันเสาเป็นเสาแล้วเนาะต้นเนี่ยต้นนึงนี่เนี่ยเป็นเกาะนาน
เธอที่นี่
ได้บ่
ยกสดเลย หน้ากินดอกนะคือมีกินเหมา กินน้อยฮะ
ชื่อเลยว่าเห็นแวบๆทางนี่ โอ้โห ได้แล้วบ่
ไปละไปยางไปมือรถมือ
ไปได้พอกินแล้วเต็มถุงแล้ว
ว่าเราว่าตามที่สูงมัน
เอาแล้วได้ครับ อยู่ข้างข้างหน้าฮะเนี่ยครับ มีแต่ดอกแห้ว เท่ากันนะ มาเอามีท่าน
มันหมด
มั่วไปเลยไป โอ้ มาน
ถ่ายรูปเรียบร้อย
ได้ลูกเลย
ไปหลายอย่างก่อน สาวงามแห่งแดนผู้ไทย กลับบ้านกันเถอะพอกินแล้วก็กลับ ได้พอกินแล้วเต็มถุง เต็มถุงอันเนี้ยจนซื้อไม่ได้แล้ว ดอกงามก็มีเดี๋ยวไว้ไปเจอเดี๋ยวยุโรป นี่อีดอกหนึ่งนี่ได้ตั้ง3-4 ดอกเอามาทำไมเหมือน นี่ดอกนี้แล้วกำลังจั่วเลย
ขาดหาดดิ
หายนี่ สวยงามสวยงามครับ
เห็นเอกไปหายเอา
<laughs>
เรียบร้อยนะ
มาที่เฮาไงครับเฮาเพิ่มเฮาไง